เสียงเบสแน่น มีระบบตัดเสียงรบกวน ดีไซน์มินิมอล กับหูฟังแบบครอบหู Kinyo B3 Pro เป็นหูฟังรุ่นที่ผมรู้สึกชอบมากๆ เพราะมันมีระบบ ANC ช่วยตัดเสียงรบกวนได้ และเวลาที่เปิดระบบตัดเสียงรบกวน เสียงเบสจะดีมากเลยครับ เสียงกระหึ่มถูกใจสุดๆ แล้วเรามาลองฟังเสียงกัน พร้อมทั้งเปิดระบบตัดเสียงรบกวนไปด้วย และนี่คือเสียงที่ได้ ถ้าเอาไปใส่จริง เสียงจะดีกว่านี้อีกครับ เสียงเบสจะแน่นกว่านี้ แล้วเรามาลองฟังเพลงเบาๆกันบ้าง
อยากวอนเทวดาช่วยปกปักรักษาดูเธอจากฉันที่วันที่ไม่มีฉันเคียงข้างกาย อยากให้มันคงเดิมแบบนี้ อยากให้วันเวลาจากนี้ มีแค่เธอเดินไปกับฉัน
แล้วถ้าเอามาดูหนังล่ะ เสียงจะเป็นแบบไหน มาลองฟังกันครับ ถ้าใครเอาไปใส่ดูหนัง ยอมรับว่าเสียงดี ใส่ดูได้เพลินๆ แต่เรื่องการเล่นเกมมันจะมีเสียงดีเลย์นิดๆครับ ถ้าใครไม่สนใจเรื่องเสียงมาก ก็พอเอาไปเล่นได้ หรือถ้าไม่อยากให้มีเสียงดีเลย์เลย ก็ให้เสียบใช้สาย AUX ที่แถมมาให้ในกล่องไปเลยครับ แค่นี้ก็ไม่มีเสียงดีเลย์แล้ว แต่มันจะเปิดใช้ระบบตัดเสียงรบกวนไม่ได้นะครับ ทีนี้เรามาลองใช้หูฟังในการโทรกันบ้าง เสียงจะชัดไหม
และนี่ก็เป็นเสียงที่พูดผ่านไมค์ของหูฟังครับ เสียงจะได้แบบนี้เลย เสียงชัดใช้ได้เลยครับ
ส่วนในเรื่องความอึดแบตเตอรี่ จากที่ผมได้ลองเปิดระบบตัดเสียง และเปิดความดังไว้ที่ 50% ผมลองจับเวลาใช้งานต่อเนื่องประมาณ 4 ชั่วโมงกว่าๆแบตเตอรี่หูฟังยังอยู่ที่ 90% อยู่เลยครับ แสดงว่าหูฟังเปิดใช้งานได้ 6-7 ชั่วโมงได้สบายๆ แบตหูฟังอึดมาก ส่วนดีไซน์ของหูฟังจะเป็นแบบเรียบๆดูมินิมอล ที่ครอบหูก็จะมีฟองน้ำนิ่มๆ เขาใช้หนังมาเย็บหุ้มให้ด้วยครับทำให้เวลาใช้งานมันจะขาดหรือหลุดลอกได้ยาก แล้วที่ก้านด้านบนก็จะมีฟองน้ำเหมือนกัน ส่วนก้านหูฟังก็ดูแข็งแรงยืดหยุ่นได้ดีอยู่ครับ แต่ก็ต้องลองใช้ไปนานๆก่อน เราถึงจะรู้ว่ามันจะหักง่ายไหม และเวลาใส่ถ้ารู้สึกว่าไม่พอดี เราก็มาดึงปรับความยาวของหูฟังได้ การเก็บเราก็พับเก็บได้แบบนี้เลย และเขาก็ยังแถมถุงผ้ากำมะหยี่มาให้ด้วย เอาไว้เก็บหูฟังถือหิ้วไปไหนมาไหนได้ ส่วนวิธีการเชื่อมต่อใช้งาน อย่างแรกให้เรามากดเปิดหูฟังไว้ก่อน แล้วไปกดเลือกเชื่อมต่อบลูทูธชื่อ B3 Pro แค่นี้ก็เรียบร้อย หรือจะเสียบสาย AUX ใช้งานก็ได้ครับ เวลาเสียบสายหูฟังจะไม่ใช้แบตเตอรี่ เผื่อว่าหูฟังแบตหมด แล้วก็เสียบสายใช้งานได้ ส่วนฟังก์ชันการกดใช้งาน กดปุ่ม power ค้างไว้ เพื่อเปิดปิดหูฟัง กดปุ่ม power 1 ครั้ง เพื่อเล่นหรือหยุดเพลง กดปุ่มบวกหรือลบสั้นๆ 1 ครั้ง จะเป็นการเพิ่มหรือลดเสียงครับ กดปุ่มบวกค้างไว้ จะเลื่อนไปเพลงถัดไป กดปุ่มลบค้างไว้ จะเลื่อนไปเพลงก่อนหน้า ส่วนถ้ามีสายโทรเข้า กดปุ่ม power 1 ครั้งเพื่อรับสาย แล้วกดปุ่ม power อีกครั้ง จะเป็นการวางสายครับ แกะดูคุณภาพหูฟังบลูทูธ Kinyo B3 Pro เรามาแกะดูกันว่าหูฟังเสียงดีๆแบบนี้ ด้านในจะเป็นยังไงบ้าง วิธีการแกะอย่างแรกให้เราหาอะไรแบนๆ เอามาค่อยๆ งัดเอาฟองน้ำออก แหย่เข้าไปตามร่องแล้วดันขึ้นเบาๆ แล้วเราก็จะดึงฟองน้ำออกมาได้ ซึ่งปกติฟองน้ำหูฟังแบบนี้จะถอดเปลี่ยนได้อยู่แล้ว เวลาแกะเราก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะพัง หลังจากแกะฟองน้ำเราก็จะเจอน็อตยึดอยู่ครับ ขันน็อตออกให้หมด จากนั้นก็ค่อยๆ งัดตามขอบหูฟัง งัดให้เดือยล็อกมาหลุดออกทั้งสองด้าน แล้วค่อยๆ ดึงลง แล้วก็จะแกะหูฟังออกมาได้แล้วครับ ซึ่งด้านในก็จะเป็นแบบนี้ มันจะมีสายไฟเส้นเล็กๆ อยู่เยอะมาก เวลาแกะก็ต้องระวัง ไม่งั้นสายไฟขาดแน่ๆ ทีนี้เรามาดูกันว่าด้านในหูฟังมันจะมีอะไรบ้าง อย่างแรกมันก็คือแผงวงจร มันเป็นอุปกรณ์ชิ้นสำคัญที่ทำให้หูฟังเสียงดี รวมทั้งควบคุมการทำงาน ควบคุมการชาร์จของหูฟังด้วยครับ ถือว่าเป็นสมองของหูฟังก็ว่าได้ แล้วก็จะมีลำโพงที่ติดอยู่กับหูฟังอยู่ ส่วนด้านล่างหูฟังก็จะมีไมค์รับเสียงอยู่ เอาไว้รับเสียงตอนที่เราพูดคุยผ่านหูฟัง ที่ด้านบนของลำโพงก็จะมีไมค์อยู่อีกตัวด้วยครับ แต่จะเป็นไมค์ที่เอาไว้รับเสียงภายนอก เพื่อส่งให้โปรแกรมในแผงวงจร ช่วยตัดเสียงรบกวนภายนอกออกไป ส่วนแท่งเงินเงินอันนี้ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร อาจจะเป็นตัวถ่วงน้ำหนักของหูฟังก็ได้ครับ แต่ถ้าใครรู้ว่ามันคือแท่งอะไร ช่วยพิมพ์บอกข้อมูลกันหน่อยนะครับ ส่วนหูฟังอีกด้านหนึ่งด้านในก็จะแตกต่างกันนิดหน่อย โดยด้านนี้จะมีแบตเตอรี่อยู่ครับ แบตจะมีขนาด 300 มิลลิแอมป์อตรงตามที่เขาเขียนบอกไว้เลย นอกนั้นก็จะมีเหมือนกับอีกด้าน จะมีลำโพงหูฟัง ไมค์รับเสียงเพื่อช่วยตัดเสียงรบกวน แล้วก็แท่งเงินเงินที่ไม่แน่ใจว่ามันคือแท่งอะไร ด้านในหูฟังก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ถ้าดูภาพรวมอุปกรณ์ด้านใน มีการยึดได้แน่นหนาดีครับ แล้วชิ้นส่วนที่ใช้ดูใหม่ ดูมีคุณภาพ และมีการจัดวางตำแหน่งอย่างดี คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปครับ และนี่ก็เป็นด้านในทั้งหมดของหูฟังบลูทูธ Kinyo B3 Pro ข้อดีข้อเสีย หูฟังบลูทูธแบบครอบหู Kinyo B3 Pro ข้อดีข้อแรกเสียงดีเบสแน่น เสียงโทรชัด
และนี่ก็เป็นเสียงที่พูดผ่านไมค์ของหูฟังครับ
ข้อดีข้อ 2 มีระบบ ANC ช่วยตัดเสียงรบกวน ข้อดีข้อ 3 แบตอึด ใช้งานต่อเนื่อง 6-7 ชั่วโมงได้สบาย ข้อดีข้อ 4 หูฟังพับเก็บได้ และมีแถมถุงผ้าเอาไว้ให้เก็บหูฟังด้วย ส่วนข้อเสียข้อแรกมีเสียงดีเลย์นิดๆเวลาเล่นเกม ข้อเสียข้อ 2 เวลาใส่ติดต่อกันนานหลายชั่วโมง อาจจะทำให้เจ็บใบหูได้ และนี่ก็เป็นข้อดีข้อเสียของหูฟังบลูทูธ Kinyo B3 Pro ส่วนถ้าใครสนใจอยากได้หูฟังแบบนี้ พิกัดอยู่ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์